การันตีชีวิตพิชิตดวงชะตากับผมอาจารย์ภู่ คชสารครับดวงของคุณประจำวันที่ 25 มีนาคมครับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับถือว่าคุณสามารถที่จะจัดการปัญหาที่ยากๆกลับกลายเป็นเรื่องง่ายในรอบวันนี้ได้อย่างแน่นอนครับคนที่เกิดวันจันทร์นะฮะถือว่าเป็นวันที่ค่อนข้างที่จะต้องเหน็ดเหนื่อยนะฮะในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาต่างๆถ้ามีใครมาเบียดเบียนจงสู้กลับไปจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเองในช่วงปัจจุบันนี้ครับคนที่เกิดวันอังคารนะครับถือว่าเป็นช่วงของการแบกรับปัญหาภาระหนักอึ้งนะฮะจากคนรอบตัวนะฮะมาสู่ตัวคุณเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องเหน็ดเหนื่อยในเรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินมากเป็น2เท่านะครับคนที่เกิดวันพุธครับต้องระวังไว้นะฮะสิ่งใดก็ตามทีที่คิดไว้อาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรครับหลายอย่างนั้นยังไม่ลงตัวนะฮะอาจจะต้องอดทนไปอีกสักระยะหนึ่งครับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะฮะวันนี้นะฮะถ้ารู้สึกว่าเครียดหรือกดดันจงหาเรื่องผ่อนคลายในมุมที่คุณชอบจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่สมมุติว่าถ้าไม่ยอมที่จะพักผ่อนนะฮะและยังต้องปล่อยตัวเองทอดอารมณ์ไปกับความเครียดนั้นจะนำพาสิ่งที่แย่ๆมาสู่จิตใจของตัวคุณเองได้นะครับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับถือว่ามีเรื่องของการที่จะต้องเลือกนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับถ้าเลือกฝ่ายหนึ่งไปอาจจะเสียอีกอย่างหนึ่งไปนี่คือความหมายตามนี้ไม่สามารถที่จะเก็บไว้ได้ทั้ง2อย่างในช่วงในเวลาเดียวกันนะครับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับถือว่าเป็นช่วงของการปฏิสัมพันธ์การติดต่อการเจรจาทุกเรื่องราวมีเกณฑ์ที่จะอุดมสมบูรณ์ครับโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักครับถ้าใครก็ตามที่ใช้วันนี้ในเรื่องเกี่ยวกับการเปิดใจกับคนรักมีสิทธิ์ที่จะได้รับการตอบสนองที่ดีกลับคืนมาครับ